ผีแดงมองมิดฟิลด์ทางเลือก กรูยิชแข้งปอร์โต้หากพลาดเดอยอง สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาแข้งทางเลือกอีกรายอย่างมาร์โก กรูยิช มิดฟิลด์ของทีมปอร์โต้ หากพวกเขาไม่สามารถคว้าตัวแฟรงกี้ เดอยองเพลย์เมคเกอร์ของบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมทีมได้ อย่างไรก็ตาม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เฝ้าจับตามองเดอยองตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่เนื่องจากมีปัญหาที่นักเตะยังไม่อยากย้ายทีมและปัญหาด้านการเงินของบาร์ซ่าทำให้แมนยูพลาดการคว้าตัวแข้งรายนี้ ด้านเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูจึงพุ่งเป้าที่จะเซ็นสัญญาทางเลือกกับมาร์โก กรูยิชแทน จากรายงานระบุว่า เทนฮากชื่นชมผลงานของมาร์โก กรูยิชมิดฟิลด์ของทีมปอร์โต้เป็นอย่างมาก และเขายังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกส สำหรับมาร์โก กรูยิชในวัย ยี่สิบหก ปี เคยร่วมงานกับลิเวอร์พูลมา สาม ปี ล่าสุดลงสนามให้กับปอร์โต้ไปแล้ว เก้าสิบสี่ นัด นับตั้งแต่ย้ายไปแบบยืมตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ และยังติดทีมชาติเซอร์เบียโดยลงสนามไปแล้ว สิบเก้า นัด ซึ่งนอกจากแมนยูที่สนใจนักเตะรายนี้แล้ว ยังมี เอซี มิลานทีมดังในอิตาลีก็สนใจอยากได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมด้วยเช่นกัน